ตอนนี้เราต้องอยู่ในตอนไหนไม่รู้ ในตอนแรก หายเราอยู่ไม่ได้แล้ว ใช่แล้วแล้วใครข้างหน้าเราอ่ะไม่รู้ไม่รู้ใครอ่ะ ไอ้รูปปัดต้อมแล้วแต่ปัดเขียว แล้วทำไมครับไปรูปทำเป็นท่านเอในตำนาน ฮ่าลำบากจริงๆ นี่เราทุบผาตัวเองตุ๊บไป ทำไมฉันต้องอยู่ที่นี่ด้วย ว้าวครับ ใครขนาดท่านเนี่ย ใครวะ ใครวะเอ้ย แต่ที่อะไร ปัดต้อมครับปัดต้อมเนาะแล้วก็หลังแต่เขาตาน่ะ อ๋อให้เป็นท่านเอในตำนาน ท่านเอในตำนานเหรอ แล้วไอ้ติ๊กนั่นน่ะ ปัดเขียว อ๋อปัดเขียวเหรอไม่รู้อะเธอตักแค่เฮ้ยเลย นั่นแหละที่ว่าเอ็มที่ว่ากงที่ว่าหอย คนที่หูทุกทีปัดเขียวฮะทำไมตั้งอ่ะ ปกติท่านที่ว่าหอยว่าให้ไปตับหอยฮะไอ้นะ อะไรนะอะไรนะ เลยแต่ข้าดีหรอแต่ข้าไม่ให้ปะตับทุกวันเราเป็นสิบปีแล้วก็วันวดมาหลายปีแล้วก็จะคุยมันได้จะได้ผลประหาคนทั้งหมด นั่นแหละปัดต้มจริงเหรอครับ หายแล้วฮันเอในตำนานอะไร เราบอกท่าว่าห้ามทำร่นมหาศาล ร่นมหาศาลเหรอ ให้เร็วมาติดตำนานนี่มันจะปวดแต่เยอะ ติดไม่ติดดูเลย ให้ให้มันให้ตกเฮ้ยไม่ต้องอย่างนี้ แต่ตาต้องอยู่ที่นี่มาติดปีแล้ว ประตูตรงนี้นี่ เราต้องไปให้ให้มาตรงนี้นายอีกนะ ต้องไปที่ตัน นี่แหละหันที่ออกหันให้รู้ นี่แหละจานให้เอลเห็นขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณไม่เป็นไร ต้องออกเราไปให้ได้ที่นี่อันตรายสุดๆ นี่อันตรายมากๆแต่ที่นี่ใจหันให้อยู่นั่นนั่น แต่มันตรงเป็นเหล็กนี่ แล้วตามออกไงไม่แล้วมันให้แล้วให้เราเคยไอ้คอยแล้วทำไงดีอ่ะไม่รู้อะ แต่ไม่รู้จะออกไปไง ยายแล้วทำไงอยู่ที่นี่มาติดปีแล้วติดปีบ้านดี อาที่เป็นติตันของท่านและเป็นติตัน ตามและ ในตอนนี้ ไอ้นี่ ปันหุดเรา แล้วข้างนอกต้องเป็นรถอันสดใสของพวกเราแน่นอนนะ แน่เราจะเอาข้างนอกแล้วหามาตามตีตันตามตีตันแล้วได้ออกข้างนอกแล้วมาไปตามตีตันนะ ได้ออกข้างนอกแล้วข้างนอกไม่เห็นให้นอกมานานมาแล้วทำตามตีตัน ในตอนนี้เขาได้ มาไม่จะไปเธอติดตั้มนะ เย็บเกิด เดี๋ยว จ้า ปวดแล้วคน มันง่วนแล้ว ตั้งไปตั้งไปตั้งไปไปแล้ว อ๋อมันมาแล้วดิ ไอ้โคตรนี่
เรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
แกเหรอไปได้ไง นี่แกต้องตายเอาพัน
ยัง
เต่าเต่ารอด แต่มันต้องตีมาเงี้ยแล้ว โอเค โอ้โหเห็นไหมอะไรเอ้ยอะไรอ่ะ กินก็ผมไม่ได้ มันไร อย่าจะตายให้ไหมได้ แต่อย่าจะตายจะมาเท่ามาอะไรวะ มาตะปอตยา
น้ำขึ้นนั่งเลย
นั่งดีๆอย่าไปยุ่งกับเขาจะดูหนัง
มาตะปอตยา
อะไรอ่ะ
ตัวได้ไม่ใช่เป็นเศษนะมาตะปอตยา ตะปอตยา
เก็บจะดูหนังเดี๋ยวเขาไล่ทิ้งหนัง
ปอตยา ไปไปมันไปไปมาไป มาตะปอตยาอ่า อ่าหนึ่งห้าแต่แฮนนี่ไปจุดไม่แตกแต่แฮนนี่ให้แตกไปเรียบร้อย เดี๋ยว เตะ โอ้ปวดเลยเตะปวดยา
รำคาญว่ะ
ปวดยา อาหารตั้ง
นอน
เฮ้ย
มันมืดแล้วจะผีมา แกกันตั้งยายทั้งหลานหยอกอะไรกันนักหนา
อยู่ได้แล้วเหรอ อืมมันตายแล้วเต่าแต่ออกไปได้แล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว
ที่นี่มันอะไรแต่ที่นี่เต่าบอกให้ตายแล้ว นี่มีแค่ทันอยู่ตรงนั้นตรงไหน นี่แต่ค่ะแต่ค่ะนะบอกว่าไอ้ท่านอยู่แล้ว แต่ไอ้ท่านได้
How I lost myself.
ทำไมมันเป็นไรอ่ะ
เราต้อง นั่นแหละคน ออกไป
ตามันเหรอเลือดออกตา มันอะ ตรงไหนวันแย่ตรงไหน โอ้ตาเลือดออกเลยน่ะนอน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 ไป เงียบเงียบเดี๋ยวเลือดออกเยอะเงียบเงียบ
ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ผมพออีกแล้วตอนนี้เราต้องมาดูว่าทำไมผมไม่ตายแล้วทำไมผมไม่ตายสักทีและตอนที่ผมทำครั้งที่ผมกระโดดครั้งแรกอติทำไมผมตายแล้วทำไมผมเตะไม่ได้ และทำให้เอ็นเตะไม่ได้ จะบอกว่าผมจะให้เป็นหอหอผมไปปวดที่วัดแต่ตอนนี้ผมไม่ปวดแล้ว ผมแพ้ให้ทหารผมมันเลยไม่จะพูด นั่นโอ้ย ไปเลย ว่าไงครับคุณพ่อ ว่าไงหรอแล้วไม่แล้วพี่ตาเตียมาทำอะไรครับเจ้าจอมเจ้ารู้เรือปอนนะว่า ว่าแล้วว่าแล้วว่า เขาหัวยอม จะเอาให้หัวไปให้แต่ทำไม แต่แล้วดูตาคุณรอให้หนูอย่าตายคุณรอให้หนูอย่าตายคุณ ให้หนูอย่าตาย